เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องราวที่หลวงพ่อจงให้หวยนี่ยังมีอีก
วันนี้อ่ะฉันก็ยังหางานทำไม่ได้เลยอ่ะ
ซึ่งเรื่องนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือว่าท่าน คุณพระราชพรหมยานวัดท่าซุงจังหวัดอุดรธานี
ทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยว อาบน้ำหน่อยดีกว่า
ได้เขียนเล่าเอาไว้ในหนังสือเรื่องจริงจริง
เฮ้ ย ฉันเนี่ยนะหางานทำไม่ค่อยจะได้เลยอาบน้ำก่อนสระผมหน่อย
เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำกำลังนั่งสนทนากับหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอก
วันนี้ ฉันเนี่ยนะจะต้องหางานทำให้ได้เลย ไปไปไป
มีชาวบ้านสีกุกคนหนึ่ง
ไม่รู้นะจะหางานทำเป็น
เอ่ยคุ้นหน้าคุ้นตากัน
เวลาเช้า ต้องไป search หางานทำหน่อย
เข้ามากราบหลวงพ่อจงแล้วก็บอกว่า
เปลี่ยนชุดหน่อย
ตาให้ตรงๆไม่ต้องกลับ
เออวันนี้ก็ใส่ชุดนี้แล้วกันนะน่าจะดูดีมากๆเลย
กับผมตั้งใจจะเอาไปแทงสักสองร้อยบาท ได้เงิน
เราไป กินขนมหน่อยดีกว่าเอากระเป๋าหน่อย
ได้เงินมาจะได้มาบวชให้นักเรียน
วันนี้ไม่กินข้าวในบ้านนะไปกินข้าวนอกบ้าน
นี้สักทีครับ หลวงพ่อจงท่านได้ยิ้มเสร็จแล้วก็ตอบไปว่า
<laughs>
ถึงฉันให้หวยแกไปแกก็ไม่เล่น ชายคนนั้นก็รีบยืนยันเล่นสิครับหลวงพ่อกับผมเล่นแน่
ขี่จักรยานมาเนี่ยแหละ
แต่หลวงพ่อจงก็ยังคงย้ำคำเดิม
นั่นมันบินนี่น่ะ มายืนอึ้งอะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ถึงให้ไปก็ไม่ซื้อหรอกหวยของฉันนะแกไม่ซื้อแน่
<laughs> สงสัย คิดไม่ออกนะว่าจะไปที่ไหน
เพราะแกไม่มีลาภ
วันนี้กินอะไรอ่ะกินซูชิกะ
ขอให้หลวงพ่อให้เลขก็แล้วกันนะกับผมซื้อแน่ๆครับชาวบ้านสีกุกก็ยืนกรานอย่างมั่นใจ
วันนี้ฉันจะกินซูชิ นั่นไงซูชิร้านตะลุง
จากนั้นหลวงพ่อจงท่านก็ไม่ยอมเอ่ยปากบอกตัวเลข
ลมแรงนะโอ้ ยอะไรเนี่ย
คงกล่าวแต่เพียงว่า
ปั่นจักรยานลงน้ำ
ผมให้เลขไปก็ไม่ได้ซื้อ ขณะเดียวกันชาวบ้านสีกุกก็ยืนยันให้มั่นคงว่าต้องซื้อแน่
อ้าวซูชิร้านตะลุงปิดเหรอเนี่ย โธ่
เลขหวยตามที่หลวงพ่อจงบอกเนี่ยนะ
ตะลุงทำไมตะลุงปิดอ่ะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ก็พนมมือกราบเรียนหลวงพ่อจงว่า
น่าเบื่อชะมัดเลยแฮะ อุ้ย <laughs> ทำไมวันนี้ซูชิร้านตะลุงปิดอ่ะตะลุงก็อยู่นะหรือว่ายังเตรียมวัตถุดิบไม่พร้อม
หลวงพ่อให้เขาไปเถอะครับ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าเขาตั้งใจจะเอาไปทำบุญนะครับ
สงสัยไปกินร้านนั้นก่อนก็ได้
หลวงพ่อจงผมก็หันมาทางหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
มาสั่งอาหารอร่อยอร่อยก่อน
แล้วย้ำคำเดิมเช่นเคย
ไปไปไป
ฉันน่ะให้ได้แต่เขาไม่ซื้อหรอก
วันนี้กินอะไรดีอะพิซซ่าไหมมีเงินอยู่ตั้งหมื่นหนึ่งน่ะ
เพราะว่าคนคนนี้ยังไม่มีลาภ
ใช่มีเงินอยู่ตั้งหลายหมื่นกินอะไรก็ได้
ชาวบ้านสีกุกก็สอดขึ้นมาอีกซื้อแน่ครับซื้อแน่ๆ
เพราะว่าเพิ่งได้งานทำแต่ว่า
หลวงพ่อจงท่านหัวเราะ
มีเงินเก็บต่างหากล่ะงานก็ไม่ค่อยจะมีด้วย
ท่านก็บอกว่าไม่บอกละ
เออ
เดี๋ยวจะเขียนให้ไปเลยเสร็จแล้วท่านก็หยิบกระดาษกระดินสอมาเขียนตัวเลขสามตัวลงไปแล้วก็ยื่นให้
ช่างน่าเบื่อจังเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย เออเอาอะไรดีอ่ะวันนี้เมนูบานตะเกียงเลยอ่ะ
เออเลขที่ฉันให้นี่ไม่ต้องกลับไปกลับมาหรอกนะ
เออมีพิซซ่าไหมเอ้ยพิซซ่า
เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งตัวนี้
อู้น่ากินจังเลยอ่ะ
ตามนี้ตรงๆแหละ
อืมพิซซ่าบานตะเกียงยำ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 สั่งไส้อะไรเนี่ยไส้หมูจังเลย
ชายคนนั้นก็ดีอกดีใจรับกระดาษมาพับใส่กระเป๋ากราบแล้วกราบอีก
อืมอร่อยจังเลยอ่ะโห
หลวงพ่อฤาษีมองดูตัวเลขที่หลวงพ่อจงเมตตาเขียนให้
นี่เธอกินดีๆหน่อยนะ กินดีแล้วครับพี่
ชาวบ้านสีกุกก็ควักกระดาษออกมาถวายท่าน
เข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า
หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็คัดลอกตัวเลขเหล่านั้นลงในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งเพื่อจะติดตามดูผลว่าจะเป็นยังไงต่อไป
กระเป๋าใบนี้ฉันรักมันมากเลยอ่ะ นั่งหน่อยดีกว่า เทสีละ ลาลาลา
ถึงเวลาประกาศผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น
เอ้ ยฉันเนี่ยนะจะไปเดินเล่นที่ไหนดีอ่ะ หางานทำไม่ค่อยจะได้เลยอ่ะ
ปรากฏว่าเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยแฮะนี่ยืดตัวเล่น
ตรงกับเลขสามตัวที่หลวงพ่อจงเขียนใส่กระดาษให้ชาวบ้านสีกุกทุกตัว
เฮ้ ย
โดยไม่สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งแม้แต่ตัวเดียว
ไม่แน่ใจว่าจะหางานทำอะไรดีอ่ะ
เรียกว่าถูกตรงๆโดยไม่ต้องกลับ
ถ้าร้านซูชิเปิดเดี๋ยวชวนบินไปกินข้าวเลยดีกว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้บิน
หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงคัดลอกตัวเลขชุดเดียวกันไว้เป็นหลักฐานก็ ว่าผู้ชายคนนั้นคงจะถูกหวยเพราะใจ
เพื่อนคงจะเปลี่ยนชื่อบินนะ
แต่ว่าไม่รู้ถูกมากน้อยแค่ไหน
เออเออเออใช่ใช่
ท่านลงเรือยนต์ของวัดล่องไปยังวัดศรีบุตรซึ่งอยู่
โอ้ ย อ้าว นั่นเจ้าเหมียวนี่นะ
นอก ถึงวัดศรีกุกแล้วท่านก็ขึ้นไปหาพระประหลัดเที่ยงซึ่งคุ้นเคยกันดี
วางกระเป๋าลงไป
รู้จักโยมบ้านศรีกุกคนนั้นไหม
เจ้าเหมียว
พระประหลัดเที่ยงบอกว่ารู้จัก
วันนี้มีอะไรกินน่ะ
ท่านจึงถามต่อไปอีกว่าโยมคนนั้นถูกหวยรวยไปเท่าไหร่
วันนี้มันร้อนเหลือเกินอ่ะฉันน่าจะใส่ชุดที่มันสบายๆกว่านี้นะ
พระประหลัดเที่ยงยิ้มยิ้มแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ตู้เย็นมีอะไรกินไหมเนี่ยตู้เย็น
ถูกที่ไหนเล่า นี่ก็เกือบจะยิงตัวตายซะแล้วดีแต่เขาห้ามเอาไว้
โหตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยอะมีแต่อะไรก็ไม่รู้มีแต่ไก่
พระ
ไก่ก็เน่าเสีย
พระประหลัดเที่ยงจึงอธิบายให้ฟังว่า
มันไม่เน่าหรอกเน่าไหม
รายนี้ไปตอบแทนพระจง
เอ้ ย นั่นน้ำยาอะไรอ่ะ
ซึ่งหลวงพ่อ ของตัวนี้
น้ำยาอะไรก็ไม่รู้
พระกลับไม่ต้องการเลข
แดดเผาตัวหมดแล้วนะปิดปิดปิด
ยังเงินโพยก็มาเก็บ
เอานอนทำไมไม่ปิดเออ
อีตาคนนี้ก็เขียนเลขหวย คนนี้หมดเงินไปหลายร้อย แต่ว่าลืมเลขหวยของหลวงพ่อจงซะสนิท เลขที่แทงไว้ผิดไม่มีทางจะได้เงินเพราะฉะนั้นท่านที่ยังขาดกิเลส
โอ้ ยใส่ชุดนี้แล้วกัน แล้ว
ยังชอบเล่นหวย
ก็ฉันยังหางานทำไม่ได้เลยอ่ะ
นี้แล้วก็
จะไปเดินเล่นหรือว่าจะหางานทำดี
พิจารณา หากท่านไม่มีหลัก
แม่ว่าไปเดินเล่นก่อนดีกว่าแล้วค่อยหางานทำ เพราะว่าไหนๆอ่ะ
ทุ่มเทเงินทองเสี่ยงลงไปเท่าไหร่เพื่อหวังจะถูกหวยเป็นเงินก้อนใหญ่
มันก็ยังมีเงินเหลืออยู่อ่ะ ทำไมเบลนี่นา บินนะเออบิน
แต่ผลลัพธ์ก็คือ
ชอบลืมชื่อแก
ศูนย์ ดังนั้นการเสี่ยงโชคในเรื่องลอตเตอรี่จึงควรเป็นไปเพื่อความหวังและความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆอย่าหวังลาภก้อนใหญ่โดยไร้สติเป็นอัน
ยีบินไปเดินเล่นกันไหม จะไปเดินเล่นที่ไหนอ่ะ ไม่รู้เธอเหรอ ไปดูร้านซูชิไหมเขาเปิดหรือยัง
ทำไมอย่างนั้นท่านจะสูญเสียเงินที่หามาได้ด้วยความยากลำบากโดยเปล่าประโยชน์
ยังไม่เปิดหรอกตะลุงเนี่ยเขาเปิดยากจะตาย ถ้าไม่มีรวยก็กินไม่ได้หรอก
สำหรับพระอภิญญาระดับหลวงพ่อจง
มีรวยเลยเหรอฉันอะไปกินเศษก้างปลา
จิตใจของท่านบริสุทธิ์และ ความโลภโดยสิ้นเชิง การดำเนินจิตด้วยญาณเช่นอนาคตังสญาณ
หืมไปกินเศษก้างปลาทำไม <laughs> ไม่รู้ดิ
คือญาณอย่างรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตจึงหมดจดแจ่มใสยิ่ง
โอ๊ยแล้วทำไมสองเจ๊นี่จะต้องมาเดินวนไปวนมาด้วยเนี่ย
เพราะฉะนั้นการบอกเลขหวยล่วงหน้า
นี่เธอจะทำอะไรเนี่ย
ท่านจึงสามารถทำได้
เฮ้ยซูชิเปิดแล้วพวกเราไปกินไปกินกันไหมเบล
เพียงแต่ตัวเลขที่ท่านจะบอกให้ ขึ้นอยู่ที่ว่าคนคนนั้นมีโชคมากน้อยเพียงใดเท่านั้น
เอาดิกินดิ ป้าป้าเดี๋ยวเราไปกินกันนะเธอจะกินอะไรอ่ะ
อย่างที่หลวงพ่อจง ให้เรื่องหนึ่ง
กิน ก็ได้โอ๊ยเธอต่อยฉันทำไม
ที่เล่าให้ฟังนะครับ มีผู้หญิงม่ายรายหนึ่งมีลูกติดสามคนฐานะยากจน
ขอโทษขอโทษขอโทษ อืมเจ็บนะเธอ
อาชีพรับจ้างทำงานสารพัด
เอาหน้าเกงเล่น มากินอาหารดีกว่าอะไรอ่ะ
เอาแรงงาน เงินมาเลี้ยงลูกขึ้น
จะกินอันเนี้ย
สารที่ทำมาหุงหาแบ่งกันกินก็อาศัยเก็บข้าวตกตามลานตามท้องนาเอามาตำ
กินอะไรอ่ะซูชิอ่ะเธอ กินไปเลยนะ อืมอร่อยอ่ะ
ปีนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่
เอ้ย แกกินก้างปลาทำไมอ่ะ
และน้ำมาเร็วกว่ากำหนดผู้หญิงไม้คนนี้เก็บข้าวตกได้มาไม่พอกิน
อะไรนะยังกินก้างปลาเหรอแหวะ
พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ ก็ถูกน้ำท่วมเสีย
ยีบิวแกกินเข้าไปได้ยังไงมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะกินก้างปลาทำไมเนี่ย สงสัยตะลุงมันทำผิดอ่ะ
หวยจากหลวงพ่อจง
จริงเหรอเธออืมไปไปไป
ความเป็นไปอันทุกข์ยากของชีวิตของตัวให้ท่าน
วันหลังแกไม่มากินเลยแล้วแกสั่งอะไรของแกเนี่ยฮะยีบิน
ท่านก็เกิดเวทนาสงสาร
เอ้ย
บอกตัวเลขสองตัวให้
สับสนชื่อแกนะระหว่างบินกับ
โดยสั่งว่าให้แทง
บินกับเบลอะไรไม่รู้ของแก
โดยไม่ต้อง
ชื่อแกชื่ออะไรกันแน่เนี่ยบินไง
จากหญิงไม้ลากลับไปแล้ว
เออ แกกินก้างปลาไปทำไมยะ
ท่านเพิ่งนึกได้ว่าหญิงคนนั้นมีโชคอยู่ในวงจำกัด
ก็ฉันอยากกินนี่นะโอ้โหอยากกินก้างปลาบ้าไปแล้วแกไป
แต่ท่านไม่ได้บอก ด้วยความเป็นห่วงหลวงพ่อจงซึ่งขณะนั้นก็ชราภาพมากแล้ว
เดี๋ยวนี้เลยไป ร้านตะลุงเนี่ยนะไม่อร่อยเนาะ
ถึงกับพายเรือตามไปที่บ้านหญิงไม้คนที่ว่าให้
เฮ้ยก็ไม่อร่อยนะสิฉันไม่น่ากินเลยอ่ะ
บอก
ใช่แล้วแกไปกิน
เออสิบบาทนะ
โอ้ย แกอะอยู่เนี่ยแหละ
วาสนาแกมีแค่นั้นนะ
ฉันจะไปไหนไง
เดี๋ยวถ้าถูกมากแพงเกินไปก็จะไม่ถูกนะ
ไปไหนก็ได้แหละอยู่ตรงนี้นะ
หญิงไม้ก็พนมมือรับคำทุกประการ
โอเคโอเค ลาลาลา
ต่อมาก็ไปซื้อหวยตามที่ท่านบอก ปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวออกมาตรงกับตัวเลขที่หลวงพ่อจงบอกไว้
วางกระเป๋าหน่อยดีกว่า
ทำให้หญิงไม้มีเงินนำไปเลี้ยงลูกตลอดช่วงเวลาที่น้ำท่วม
เดี๋ยวฉัน ใส่เสื้อใหม่คือฉันอยากอาบน้ำมันเหนื่อย เดี๋ยว อาบทั้งชุดนี่แหละชุดนี้มันแห้งเร็ว
จากวัดน้ำไม่มี
นี่แน่ นี่เล่นน้ำได้สบายเลยเพราะชุดนี้มันแห้งเร็ว
ร้อย
นะ
ต่อมาวันที่สิบสี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปด
เฮ้ยไป search หางานทำ หางานทำ งานทำ
หลวงพ่อจงเกิดอาการอาพาธ
เงินก็ไม่พอใช้แล้ว พิมพ์ว่า
ร่างกายซีด
งานทำเออส่วนไงนะ
พยายามหานายแพทย์มารักษาทุกวิถีทาง
หลอกคนไม่ค่อยจะได้
แต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้น
คนก็ไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่เพราะมีข่าว
หลวงพ่อจงท่านกล่าวว่า
ไอ้พวกข่าวนั่นทำให้ฉันเนี่ยนะต้องตกงานทำธุรกิจอยากหนี
หาหมอมาก็ไม่มีประโยชน์ ป่วยคราวนี้ไม่มีวันหาย
ไอ้เจ้าหมาไม่ต้องมามองฉันเลยฉันไม่มีข้าวให้แกกินแล้ว
อย่าห่วงไปเลยนะ มันจะเจ็บ มัน
ฉันต้องหลอกคนก่อนใจไหม
ทำไม่ได้
จะหลอกใครดีอ่ะ
ลูกทุกคนจำไว้เวลาจะเจ็บเวลาจะป่วยเวลาจะตาย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะผู้หญิงคนนี้
อย่าเอาจิตไปเกาะเกี่ยวกับเวทนา
ถามว่ามาทำงานเหรอ
มันจะได้ไม่ตาย
เกิดอะไรขึ้นอุ้ย
ของหลวงพ่อจง
นี่นี่รับงานทำได้รับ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 ค่ะยายนี่ตอบไวได้เรื่อง
วัดหน้าต่าง กลาง
ได้สิแกไปทำงานกับฉันแล้วกันนะ ทำงานวันนี้เลยละกันแต่แกต้องโอนเงินมาก่อนห้าหมื่นบาททำไมต้องโอนเงินมาห้าหมื่นบาทด้วยเหรอคะ
เป็นพระเถระ
ต้องโอนมาสิโอนมาเดี๋ยวนี้เลย
ที่แม้แต่รูป ของท่านก็ไม่มี
ได้ค่ะได้ค่ะ
หลักฐานประวัติความเป็นมาของท่านก็รางเลือน
โอนกันโอนโอนโอน โอนโอน
รู้แต่ว่าท่านเป็นพระเถระที่ธุดงค์มาจากแถบวัดปากพลีจังหวัดเพชรบุรีก็เลยถูกเปิดให้ท่านเป็นการถาวร
โอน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  นี่ค่ะโอนให้แล้วค่ะห้าหมื่นฮ่าฮ่าฮ่าดีดีดี เฮ้ยไปดีกว่ามีงานค่ะไหนดูสิ
ไปนมัสการ
มันเข้าบัญชียังเข้าบัญชีแล้วดีใจจังเลย
เจ้าอาวาส พระลูก หลวงพ่อท่านก็อนุญาตแก้ให้
เงิน ได้เยอะอยู่นะเราเนี่ย
ไว้วัดแล้วก็สร้างชาวปิดตาอันลือชื่อเอาไว้จนทุกวันนี้ หลวงพ่อบุญรวมกัลยาโน
เดินช้อปปิ้งหน่อยจะหมาน้อยจะแหละ
อดีต วัดเขากระจิวอำเภอ
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันเนี่ยนะ
ปี
ไปดูให้มันนะ
นับถือในหลวงพ่อแก้วเป็นชีวิตจิตใจ
มาทำงานที่ไหนก็ได้
จึงทำให้ท่านได้เผชิญกับอภินิหาร แก้วอยู่เสมอ ท่านเล่าเอาไปว่า
มาทำงานร้านนั่นแหละมันเต็มแหละเดี๋ยวมันก็คงรู้เองแหละ
อาตมาก็นับถือหลวงพ่อแก้ว แม้
เมื่อก่อนฉันชื่อบาว
แล้วไป ก็ตาม
ไม่ดีกว่าชื่อคุณโบดิ
อธิษฐานขอให้ได้พระปิดตาของท่านมาไว้ในครอบครองสักองค์
โบก็เปืนปืนไป ชื่อบาวเออ
โยมมีโยม
แต่คุณชื่ออะไรล่ะคะ
พ่อแก้ว องค์นึง
เออผมชื่อบาว
อาตมาตั้งแต่ครั้ง
บาวค่ะ
โยมมีญาติพี่น้องไม่ได้แต่งงานอยู่เป็นโสดจนแก่
ทำงานวันนี้เลยใช่ไหมคะใช่ทำงานวันนี้เลย เฮ้ยเอาปืนออกมาทำไมเนี่ย
เห็นว่าอาตมามี
ใส่ชุดไหนดีกว่า
วัดปฏิบัติดีก็เลยนำมามอบให้
เออนี่ไง ชุดทำงาน
เพื่อให้ติดรักษา
สวยอ่ะ
ต่อไป แม้อาตมาจะมอบแล้ว
ไปบอกเพื่อน love ก่อนมีงานทำแล้วเว้ย
ท่านนั้นได้ไปสม
เฮ้ยเพื่อนเรามีงานทำแล้วจ้ามามามาไหม
แต่โยมเขาก็ไม่รับ นั่นก็คือที่มาของการได้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเขาละวัน
แต่ยังไงมีงานทำแล้วอะทำที่ไหนหรอ
หลวงพ่อบุญรวมเก็บรักษาพระปิดตาหลวงพ่อแก้วไว้เป็นอย่างดี
อืมทำที่ไหนก็ไม่รู้อะ อ้าวแล้วแกทำที่ไหนเด็กจ๊ะ
วันหนึ่งมีโยมมาหาซึ่งอดีตเคยร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ไม่รู้ดิเดี๋ยวฉันไปทำกันนะบ๊ายบายเพื่อน love
แต่ลงทุนพลาดไปถึงขนาดหมดตัว
อยู่ตรงนี้นะถ้าได้แล้วเดี๋ยวฉันอะเอาข้าวมาให้เธอกิน
ได้เข้ามาหาหลวงพ่อบุญรวม
ได้สิได้สิ
เนื่องจากเมื่อตอนที่มีฐานะดีก็เคยบริจาคเงินเพื่อ
ไป เฮ้ยโรงงานก็อยู่ใกล้บ้านนี่น่ะ
ในวัดประจำ โยม
แต่ว่าเราเห็นนะว่ามันเต็มแล้วอ่ะ
ว่า
เขาอาจจะรับอีกก็ได้อ่ะ
หลวงพ่อครับ โยมหมดตัวแล้วครับจะไปลงทุนใหม่ที่อันนี้ที่นี่
วิ่งไปดิ ไม่ได้หรอกวิ่งไปนั่นแหละ ต้องไม่ว่าอะไรหรอกนี่ดูเป็นสาวใหม่
ได้ขอหลวงพ่อที่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วอยู่องค์นึง โยมขอยืมนำไปติดตัวได้ไหมครับโยมไม่เอาไปขายโยมแค่ขอยืมไปติดตัวเท่านั้น
ไปดีกว่าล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 า อ้าวเจ๊ มีอะไรเดินไปเดินมา
หลวงพ่อบุญรวมท่านก็พยายามบ่ายเบี่ยงแต่โยมก็กราบแล้ว
นี่ไงล่ะบริษัทนี้
แล้วก็บอกว่าจำเป็นจริงๆ
ฉันจะทำงานบริษัทอยู่จะเว้ยเจ้เว้ยเจ้
หลวงพ่อบุญรวมก็อธิษฐานจิต ถึงหลวงพ่อ ถ้าหากว่าโยมขอยืมไป
หัวหน้าอยู่ไหนอ่ะหัวหน้า
ก็นำกลับมาคืนด้วย
สวัสดีค่ะมาทำงานวันแรก
ที่ให้ไปเพราะว่าสงสาร
เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
แล้วหลวงพ่อบุญรวมก็ปลดพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว
อ้าวเป็นพนักงานมาทำที่นี่ไงคะ
ซองเข็มกลัดที่กระติดกระเป๋าต่างๆออกส่งให้โยม
บอสบาวให้มาทำนะคะ ที่นี่ไม่มีใครชื่อบาว
โยมคนนั้นหายไปสองปีก็กลับมา
จ้ะแกทำผิดหรือเปล่า
ตามด้วยขับรถเบนซ์มาด้วย
อ้าว ไม่มีใครชื่อบาวหรอคะ
กราบนมัสการหลวงพ่อ
อืม ใช่แกมาทำผิดที่นี่คนเต็มแล้วไม่รับไม่รับ
แล้วถวายเงินทำกุศลในวัดจำนวนหนึ่ง แต่ที่หลวงพ่อบุญรวมดีใจที่สุดก็คือ
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ
ได้พระปิดตาหลวงพ่อแก้วมาคืนให้แล้วก็บอกว่า
อะไรอ่ะ โห ที่นี่ทำงานไม่ได้หรอคะ
หลวงพ่อครับ
แกเป็นใครอ่ะเต็มแล้วนะเฟ้ย
ตั้งแต่ผมได้พระปิดตาหลวงพ่อแก้วจากหลวงพ่อไปแล้ว
เออบอสบาวใช่บอสบาวหรือเปล่าคะ ไม่ใช่แกเป็นใครออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมก็ทำมาค้าขึ้นติดต่อเจรจาหากินก็ง่าย
ฉันไม่ได้รับแกที่นี่ก็เต็มแล้ว
ผมฟื้นตั๋วพิมพ์หนังปีให้หลง
เฮ้ยอะไร อ่ะ
ผมเก็บพระได้อย่างดี
มันต้องมีบอสแน่ๆเลยอ่ะ
ก่อนหน้าที่ คืนให้หลวงพ่อ ผมฝันเห็นพระแก่ๆองค์หนึ่งมาหาที่หน้าบ้าน
อะไรอ่ะเขาแกล้งเราเหรอ ไม่แกล้งหรอกดิ
มาบอกกับผมว่า
บริษัทมาทำงานไม่แกล้งได้อ่ะ
ผมขอยืมพระของท่านมาจากพระบุญรวมวัดเหล่าท่าจีนนานแล้ว
อยู่ชั้นบนนี่นะบอสอาจจะอยู่ชั้นบนก็ได้ ต้องไปถามตัว
ถ้าบุญรวมกลับให้ท่านมาทวงคืน
ตัวเลย ว่าที่นี่มันรับงานไม่ใช่หรอ
เพราะท่านมีหน้าที่ที่จะต้องคุ้มครองผมต่อไปแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อกำลังมีเคราะห์ถ้าหากว่าไม่มีพระติดตัวจะลำบากให้ผมรีบนำไปคืนซะเถอะ
เออ อยู่ตรงไหน เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ยนะ อะไรก็ไม่รู้
หลวงพ่อบุญรวมท่านก็ดีใจมากที่ได้พระคืน ก็กลับพลาดปิดตาหลวงพ่อแก้วไว้กับกันศาสตลอดเวลาสามเดือน
อยู่ไหนนี่ไงห้องบอสที่นะฉันเคยมาสมัคร
ต่อมาหลวงพ่อบุญรวมได้รับโทรศัพท์ทางไกลจากมิสเตอร์คิง
พี่บอสฉันจะทำงาน
เศรษฐีชาวสิงคโปร์ที่เคยมาให้
อะไรของแกเนี่ย
โชคให้ที่วัด
ออกไปเลยไป
มิสเตอร์คิงบอกว่าไม่อาจจะเดินทางมาที่วัดได้
ฉันไม่ได้สมัครแกไหน อะไรอะ
นิมนต์ให้หลวงพ่อบุญรวมไปรับเงินบริจาคที่
แต่ที่ฉันเสียเงิน
ด้วยผมได้
อะไรนะที่ฉันเสียเงินไปไอ้ผู้ชายคนนั้นมันด่าฉันแบบเนี้ยฉันต้องส่งปีปิวแล้ว กินดิ
ระหว่างเดินทางขณะที่รถขึ้นเขา
ไอ้แม่ มีคนหลอกฉันนะแล้วก็เอาเงินเราไปตั้งเยอะเลย
ธาตุ เอง หลวงพ่อบุญรวมก็รู้สึก
ฮะ
เหมือนมีพลังล้นลับมาครอบคลุมทั่วร่างกาย
เอาไปตั้งเยอะเลยเหรอมีจะกลับก่อนนะ ฮะเดี๋ยวก่อนสิบินจะกลับไปไหนเนี่ย
เปล่งเสียงบอกคนขับรถ โยมโยมระวังหน่อยนะโค้งหน้าอยากจะแตกและประคองรถให้ดีด้วย
จะเอากันไปได้เลยเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
คนขับ